สวัสดีครับ อยู่ช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ เออ หักเนาะ หักเนาะหักเนาะ เออ อ่ะ วันนี้มาวิ่งดินกับพี่นนท์ครับ รถดั้มซิ่ง เออ อ่ะ ดูกันครับ อ่ะ ดู ดูดู จานชูจัดให้ครับ จัดหนัก <laughs> จัดจัดหนักครับ เออ สบายนะ อ่ะ เต็มแล้วครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอา ตักน้ำมาให้แล้วพี่น้อง เออ ไม่ไหว เออ ไม่ไหวครับ เออหนีก่อนหนีก่อนหลบก่อน พี่นนท์ ต่อคิวอยู่ครับ เออ สู้กันเนาะ ไม่สู้เราก็ไม่ ต้องสู้ครับ ถอยไม่ได้เนี่ย มาเอา ดินไปให้รถเกรดเดอร์ครับ วิ่งก็วิ่งไม่ไกลอ่ะ อ่ะ พี่นนท์ก็ต่อคิวครับ วิ่งกันสองคันครับอ๋อ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ